สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวสวรรค์ปทุมมานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 92 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 29 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรนะคะ สีละ 2 เส้นนะคะ แบบนี้นะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากเส้นยาว 92 เซนติเมตรนะคะ นะเราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่ 1 นะคะ จับมาแบบนี้ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ นี่ค่ะ อาออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ เอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 ค่ะ พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้แบบนี้นะ นะคะ เอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะ แบบนี้นะ เอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมา สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 ไป นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยแบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามา นี่ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ1 2 3 4 5ค่ะพาดข้าม5เส้นมาแบบนี้นะคะ นะคะ จับพาดข้าม5เส้นมา พาดข้าม5เส้นค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะเหลือริบบิ้น5เส้นสุดท้ายนี่นะ เส้นนี้นะคะจับพาดมาแบบนี้ สอดเข้ามาในรูนี้ค่ะ นี่นะคะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูนี้ค่ะลอด2เส้นมา จับพาดมา สอดมาค่ะ ลอด3เส้น นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมานะคะ นี่นะคะให้ได้แบบนี้ พอได้แบบนี้นะแล้วก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะค่อยๆไล่มาทีละเส้นค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ นี่นะพอได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญที่หลังได้นะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดค่ะสอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นี้นะ สอดลอด3เส้นไปแบบนี้ สอดลอดไปแบบนี้นะคะทุกเส้นเลยนะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว29เซนติเมตรนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นี่ค่ะ สอดนะคะสอดเข้าไป นะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ เหลือปลายริบบิ้นไว้ทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะ กลับมาด้านนี้นะ เปิดริบบิ้นออกมานะคะ พับริบบิ้นมาด้านหลังนะพับตัดมุมนะคะตัดมุมมาด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกหนึ่งครั้งค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดึงมานะแล้วก็ไล่มาทีละเส้นนะคะ นะคะเราก็จะได้แบบนี้ พอเราเสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะสอดไปกลับไปนะคะบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้ นะ นี่ค่ะแล้วก็ดึงไป นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ พอเราเสร็จแล้วนะคะพอเราเสร็จแล้วเราก็พับอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับมาด้านหลังค่ะอันนี้ไม่ต้องตัดมุมแล้วนะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ สอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ นะคะ พับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นะคะ นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วแบบนี้นะคะเราก็จับริบบิ้นมา นี่ค่ะโค้งขึ้นจับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะดึงลงมาแบบนี้ นะคะ จับขึ้นไปแล้วก็ดึงกลับลงมาค่ะ สอดเข้าไปในรูนี้ ล็อกกลีบนี้เลยนะคะนะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแบบนี้แล้วก็พับนะคะพับสอดกลับขึ้นไปเก็บ นะ พับสอดกลับขึ้นไปเก็บแบบนี้ นี่ค่ะ ทุกเส้นเลยนะคะพับสอดกลับขึ้นไปแบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรนะคะสีละ2เส้นนะคะ แบบนี้นะเราก็จะจับคู่แบบนี้ค่ะ จับประกบแบบนี้นะคะ นะ เราจะเอาสีขาวขึ้นด้านบนสีเขียวไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะสอดนะคะจับคู่นะคะสอดเข้าไป ทั้งสองสีนี้นะ สอดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะแบบนี้ จับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ นะ พับลงมานะ บิดกลวยแบบนี้บิดมาแบบนี้ค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไป นะค่อยๆดึงลงมาค่ะ ค่อยๆดึงลงมานะคะ นะ จะได้แบบนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้กลับขึ้นไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ ได้แบบนี้นะ อีก2เส้นก็ทำเหมือนกันเลยค่ะนี่นะคะ เอาริบบิ้นเส้นสีเขียวไว้ด้านล่างนะคะสีขาวไว้ด้านบนแบบนี้ เหมือนกันเลยค่ะทำเหมือนเมื่อกี้เลยสอดขึ้นไป นี่ค่ะ ทำมาด้านนี้ บิดลงมาแบบนี้ค่ะ นะคะสอดลงไป นะคะ นะคะเส้นสุดท้ายนะสอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะคลี่ออกมาแบบนี้ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวสวรรค์ปทุมมานะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ